ในการที่เราจะปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับ เราสามารถที่จะ ปรับปรุงเช่นในเรื่องของ WIP นะหรือ Work in Process นะเราก็มาดูว่า ในกระบวนการผลิตที่ เราจะสามารถลดต้นทุนได้ก็คือจะ เข้าไปลดในเรื่องของ Work in Process ต่างๆ ในที่นี้ก็คือ เราจะเห็นว่ามี WIP อยู่ที่เราสนใจก็คือตัว ที่อยู่ตรงตำแหน่ง Conveyor นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามี WIP ที่เต็มตลอดกับ 9 ชิ้นนะไม่ เราก็เลยมันจะมาดูว่าเราสามารถที่ จะลดในส่วนของ Work in Process ตรงนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่า มีมากไปนะก็ไม่ทำให้การผลิตดีขึ้นนะ ในที่นี้ก็คือจะเห็นว่ามี WIP ที่เป็น Work in Process เต็มอยู่ตลอดเนี่ย ก็ได้ยอดการผลิตอยู่ที่ 6,563 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ายอดการผลิต WIP ที่อยู่ตรงนี้1ชิ้นนะครับ จะทำให้ยอดการผลิตเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ 6,411 นะ ซึ่งก็น้อยกว่า WIP ที่ 6,563 นะครับ แล้วถ้า WIP ตรงนี้สัก 5 ชิ้นนะ ผลลัพธ์การผลิตจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะได้ 6,534 นะ ซึ่งจะใกล้เคียงกับ WIP ที่เป็น 9 ชิ้นก็คือ 6,563 ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าตัว Siemens Tecnomatix Plant Simulation ก็จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งเรียกว่าตัว Experiment Manager นะครับ สามารถที่จะเอามา ทดลองนะทดลองเปลี่ยน Input ดูว่าจะมีผลอย่างไรกับ Output นะ ผมก็จะสาธิตให้ดูนะ ในที่นี้ก็คือผมสนใจตัว Output ที่มัน ผลิตได้นะฮะ จำนวน Output ที่ผมผลิตได้ ผมสนใจตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัว Input ก็คือตัวที่ Work in Process ที่อยู่บน Conveyor นะ ในที่นี้ก็คือตัว Capacity นั่นเองนะ ผมก็จะทดลอง รันดูนะครับ ว่า ถ้าผมปรับเปลี่ยน Input นะครับ ของ Conveyor เนี่ย สูงสุดอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่1นะครับแล้วเอาสูงสุดอยู่ที่9เนี่ย ผลของ Output นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ โดยที่นี้ผมก็จะ เนื่องจากมันมีความผันแปรนะ ผมจะทดลองอยู่ที่ ทำการ experiment อยู่ที่ 3 นะครับ อันนี้เขาก็จะ ลองปรับเปลี่ยน Input ที่ Conveyor ดูนะฮะว่ามันมีผลอย่างไรกับตัว Output บ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเราลองป้อน Input บน Conveyor 1นะก็จะได้ Output เท่านี้นะครับแต่ถ้าในการทดลองครั้งที่ 2 ผมเพิ่ม Work in Process ที่ตัว Conveyor เป็น2นะครับ Output ก็จะดีขึ้นนะ แล้วก็จากการทดลองที่5เนี่ยถ้าผมป้อน ตัว Work in Process ที่ Conveyor เท่ากับ 5 ก็ Output ก็จะมากกว่า 6,500 ชิ้นนะครับ สังเกตว่าเมื่อผมป้อน Input ที่เป็น 5 6 7 8 เนี่ย Output ก็จะไม่ได้เพิ่ม มากนะฮะก็จะเข้า เส้นตรงที่ ก็คือ Output จะไม่เพิ่มเมื่อผมป้อน Input ที่ 8 ชิ้นหรือ 9 ชิ้นเนี่ยจะเห็นว่า Output ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งจากการทดลองนี้ถ้า เราดูว่าถ้าเราอยากลด ตัว Work in Process แล้วก็ได้ Output อยู่ประมาณที่ มากกว่า 6,500 นะครับ 6,500 เราก็สามารถที่จะป้อน ตัว Work in Process ที่ตัว Conveyor นะหรือความจุอยู่ที่ 5 ชิ้นก็จะเพียงพอนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัว Conveyor นะแล้วก็ใส่ capacity อยู่ที่ 5 นะครับ ซึ่ง output ก็จะได้มากกว่า 6,500 นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานตัว Experiment Manager นะ เราไม่ต้องทำการ ทดลองโดยวิธี manual เราใช้ตัวเครื่องมือที่เรียกว่า Experiment Manager ได้เลย ซึ่งตัว Experiment Manager สามารถทำประโยชน์หรือการ Optimize ได้หลายแบบเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการปรับเปลี่ยน Input ดูว่า Output มีผลเป็นอย่างไรนะครับ